ZX4R กับ CBR 650R คู่ปรับตลอดกาล คู่แข่งที่ทุกคนคิดว่ามันจะออกมาฟาดฟันกันในวงการรถบิ๊กไบค์4สูบ ซึ่งวันนี้ผมมีทั้งสองรุ่น นั่นคือ ZX4R นะจ๊ะ กับ CBR 650R หลายคนเนี่ยอยากรู้ใช่ไหมว่ามันต่างกันยังไง หรือว่าอะไรที่มันน่าซื้อกว่ากัน ในคลาสเนี่ย 400 ซีซี อีนี่ขั้นไว้ อีนี่2สูบ 400 ไอ้นี่ CBR 650R 650 ซีซี 4สูบเหมือนกัน ไอ้นี่ 4 สูบแต่ 400 ซีซี โช้คหน้า upside down เหมือนกัน 4 สูบเหมือนกัน ดิสหน้าคู่เหมือนกัน ใครแรงกว่า ใครแรงกว่า ตอบดิ ตอบ 650 ครับ 650 แรงกว่าเห็นเห็น แต่ถามว่าใครขี่ดีกว่าโดยรวม อีนี่ขี่ดีกว่า เพราะว่าอีนี่ช่วงล่างดีมากๆ คันเร่งไฟฟ้า โช้คปรับได้ ปั๊ม radial mount เหมือนกันก็จริง แต่ไอ้นี่ขี่ feeling โคตรดี ไอ้นี่ feeling ธรรมดาแต่แรง แต่ราคาไอ้นี่แพงกว่ามือสองนะ แต่ถ้าเป็นปีใหม่ๆชนกันเลขไมล์ชนกัน ราคาแทบจะเสมอกันเลย แล้วใครที่ขี่ 650 อยู่ อยากจะลงไปขี่ ZX4 ถ้าคาดหวังความแรงอย่าลง ส่วนใครที่ขี่ ZX4 อยู่ แล้วมึงคาดหวังว่ามันจะไปแซง 650 อย่าคาดหวัง สู้ไม่ได้ แต่ถ้ามึงคาดหวังความหล่อความเท่แบบขี่มาเทียบกันแล้วแอคว่า เฮ้ย กูคันเร่งไฟฟ้านะเว้ย ดูดูดูด้วย คันเร่งไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ได้ เพราะมันเท่ แต่อันเนี้ยไม่มีอะไรเลย มีแค่ traction control มาให้ ซึ่งมีโหมดแค่เปิดกับปิดเท่านั้น แต่อันนี้มีโหมด มี traction มีสารพัดสารเพ มีในสิ่งที่ตัวพันคนมี และสิ่งสำคัญคือมันมี Quick Shifter Up Down ซึ่งอีนี่มีแค่ Shifter แบบ up ไม่มี down เพราะว่าคันเร่งไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้า ใครที่กำลังตัดสินใจสองคันนี้อยู่ บอกได้เลยว่าถ้าอยากแรงไป CBR อยากเท่ อยากเก๋ อยากได้เทคโนโลยี ZX4R เท่านั้น นี่คือที่มาของฝันร้าย CBR 650R ไม่ใช่เรื่องความเร็ว แต่เป็นเรื่องของการขิงเทคโนโลยี มึงขิงได้ดีมาก เพราะว่ามึงมีทุกอย่างที่ไอ้นี่ไม่มี ในราคาที่ใกล้ๆกัน ในรถปีใกล้ๆกัน ในเลขไมล์ใกล้ๆกันนะ ซึ่งอีนี่